วิธีการลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบสำหรับแอปพลิเคชัน UTSPAY สำหรับลูกค้าใหม่ หากท่านยังไม่เคยเป็นสมาชิกกับ UTSPAY ท่านจำเป็นต้องลงทะเบียนก่อนเข้าสู่ระบบ โดยท่านสามารถกดปุ่ม เปิดบัญชีได้ฟรี กรอกรายละเอียดส่วนตัวของท่านให้ครบถ้วน หรือเลือกเชื่อมต่อกับบัญชี Google หรือ Apple ของท่านเพื่อลงทะเบียน เมื่อท่านกรอกรายละเอียดเรียบร้อย จากนั้นระบบจะทำการส่ง OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านได้กรอกข้อมูลไป ให้ท่านทำการกรอกรหัส OTP ให้ถูกต้องในระยะเวลาที่กำหนด เมื่อท่านยืนยัน OTP สำเร็จแล้ว ท่านจะได้รับแจ้งเตือนว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่านได้รับการยืนยันสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นตรวจสอบสถานะบัญชีของท่านที่หน้าตั้งค่า หากได้รับการยืนยันบัญชีเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถทำการเปิดบัญชีโบรกเกอร์หรือย้ายบัญชีโบรกเกอร์ที่ท่านต้องการเพื่อรับเงินคืน ได้อย่างมีประสิทธิภาพกับ UTSPAY สำหรับลูกค้าเดิม หากท่านเป็นสมาชิกกับ UTSPAY อยู่แล้ว ก่อนเข้าสู่ระบบให้ท่านทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านเพิ่มเติม จากนั้นระบบจะทำการส่ง OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านได้กรอกข้อมูลไป ให้ท่านทำการกรอกรหัส OTP ให้ถูกต้องในระยะเวลาที่กำหนด เมื่อท่านยืนยัน OTP สำเร็จแล้ว ท่านจะได้รับแจ้งเตือนว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณได้รับการยืนยันสำเร็จแล้ว รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากเงินคืนที่มากกว่าเดิมกับ UTSPAY.